สวัสดีครับผมคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้คุณอยู่กันในรายการ GUMBARE นะครับผม แล้ววันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์ครับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเหรอไม่ใช่ครับยี่สิบสี่นาที ใน <laughs> Anime Battle เล่นหาพ่อแม่มึงเล่นยี่สิบสี่ชั่วโมงเหรอฮะติดเกมแล้วเกิน มานะครับวันนี้คุณผู้ชมเราก็จะอยู่ในเกม Anime Battle นะครับตอนแรกเราจะได้เลือกเอ่อเลือกตัวใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวจับเวลาก่อนยี่สิบสี่นาทีป๊าบ นี่ทีเราได้เป็นก็คือมาหนึ่งตัว ตอนนี้ผมอยู่ในดีโคตรไก่ ให้กูเดินไปไหนนี่ โอเคครับผมเราจะเดินตามที่มันบอกครับเริ่มแรกเราก็จะตีครับ boost damage ครับใช้พลังจอมมารจุดๆอ่า ปัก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  โอ้โห ง่าย easy ปัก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  เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะง่ายกว่านี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ auto click ครับคุณผู้ชมเรียบร้อยครับเสียไปสามสิบวิกับการไปเอา auto click มาครับ นี่ มันจะง่ายดายมากขึ้นครับ ปาบ ปรัก แต่ตอนนี้ไม่ต้องใช้ครับ auto click นี่นี่นี่คลิกไปก่อน มาบ แล้วในนาทีที่ นาทีที่สองนะครับผมก็ได้สุ่มแล้ว ดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไรเอ่ยแต่ได้ตัวอะไรเอ่ย โหท่านท่านผู้เดาเต่าแห่เท่าเต่า อ่าตอนนี้เรามีตัวสองตัวครับคุณผู้ชม เราน่าจะต้องไปตีเอ่อฟอสหนึ่งเหมือนเดิมใช่ไหม นี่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 โอ้ตายง่ายง่ายขึ้นกว่าเดิมมากๆ ไป ตีตีมันลูกพ่อ ตอนนี้ผมก็ได้มาตีตัวฟอสที่สองครับผมมีเลือดสองร้อยเลยเออ คลิกรัวๆคลิกรัวๆไปครับ โอ้ นี่มันพลังขึ้นเต่าเอ้ยขึ้นเต่า ครับ ฟาร์มยาวครับคุณผู้ชม ตอนนี้ ว้าถ้าอีกสามนาทีต่อมานะครับผมก็เอ้ยอีกหนึ่งนาทีต่อมาผมก็ได้สุ่มได้แล้ว ครับได้อะไรเอ่ยโอ้โห ได้ทรัง <laughs> ตัวกากได้หมดเลยอ่ะเออ ไปครับคุณผู้ชมเราไป ฟาร์มกันต่อ นี่ผมก็ฟาร์มตัวฟอสสองยาวครับผมนี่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  ฟอสสามตอนนี้น่าจะยังไม่ไหวครับ ปั๊บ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  นี่ผมก็ตีฟอสสองกันรัว และอีกหนึ่งนาทีต่อมาครับผมก็สุ่มได้อีกสองรอบแล้วดูเงินผมสิแม่ <laughs> ทำไมกูสุ่มบ่อยจังเลย ไป สุ่มปั๊บ ได้ถังอีกแล้วครับคุณผู้ชมโอ้ไปเราไปสุ่มอีกรอบกันดีกว่าครับปั๊บ ตอนนี้หมดไปแล้วครับสี่นาทีหมดไปกับการสุ่มตัวละครครับตอนเดี๋ยวผมจะอัพอัพเข้ากันนะวิธีการอัพก็คือ อ่า รู้สึกโกคูจะโหดสุดเลยเว้ย ก็คือการนี่ field select yes ที่โกคูเรายังเวลไม่อัพผมไปฟาร์มกันต่อเลยไป ผ่านมาแล้วห้านาทีนะครับผม ผมก็ได้ไปตีตัวฟอสที่สามตายเป็นที่เรียบร้อยครับผม ทีนี้ผมก็จะเก็บตังค์ยาวๆแล้วครับ ฟอสที่สามมา ใช้เวลาตีก็หลายวิอยู่เหมือนกัน ตอนนี้ตัวเราค่อนข้างที่แบบโคตรเทพนะครับคุณผู้ชม ดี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  เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ายี่สิบสี่นาทีในเกมนี้เนี่ยเราจะได้ทำอะไรได้บ้าง ไปตีฟอสที่สามต่อไปเลย ปั๊บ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  นี่นี่นี่ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ ผมมีตังค์อยู่ประมาณสามร้อยกว่าบาทเราจะไปสุ่มอีกรอบกันเลย นี่พอสุ่มไปเล่นไปประมาณ เอ่อกี่นาทีวะ ประมาณหกนาทีนะครับ ผมก็ได้โอ้ตัว epic มาสองตัวเลยคุณผู้ชม ว้าว ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีมาก เราจะเอาไอ้ตัวผู้เฒ่าผู้เฒ่าเต่าออกไปกับช้างออกไป นี่เข้ากันเลย จะเป็นอัพให้ตัวไหนดี อัพให้ตัวนี้ละกัน ปั๊บปั๊บปั๊บ ชึบ ซึบไป ตอนนี้ผมก็น่าจะตีฟอร์ที่สี่ได้แล้วครับ ไป เราไปตีกันดีกว่า ไป ผ่านไปประมาณเจ็ดนาทีครับ ผมก็ได้ตี เอ่อ ชิง จี อาร์ เจ อาร์ แล้วครับผมผู้ชม โอ้ คือพลังโหด และตอนนี้ผมก็ได้ใช้ auto click เข้ามาช่วยครับ เพื่อเป็นการทำให้ฟาร์มเร็วยิ่งขึ้นนะครับ อืม และตอนนี้ผมก็ได้ตีเจ้าหมอที่ตายไปที่เรียบร้อยแล้วจะตีต่อไปเลยครับ โอ้โห ปึ๊บ ทีนี้ผมก็ได้เก็บตังค์ไปที่ต่อไปนะครับคุณผู้ชม ไป เราจะมาดูกันว่าจะผ่านไปกี่นาทีครับ เราผมจะได้ไปที่ต่อไป ไปกันเลย หลังจากนั้นประมาณสี่นาทีครับ ผมก็ได้ไปตีตัว Armor Frost นะครับผม นี่ ก็คือตอนนี้เลือดค่อนข้างเยอะเลย คือตอนนี้เงิน ผมก็มาตีตัวนี้ครับ เพื่อหาเงินเพื่อที่จะข้ามไปที่ต่อไปนะครับ คงไม่สามารถไปตีบอสตัวใหญ่นู่นได้ เพราะว่าตัวยังไม่โหดขนาดนั้นนะครับผม ไป เดี๋ยวผมจะไป ผมจะข้าม time skip ไปเลยแล้วกัน อีกสี่นาทีเรามาเจอกันครับผม ไป ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมก็ผ่านไปเป็นเวลาสี่นาทีแล้วนะครับผม คือตอนนี้ผมยังไม่สามารถปลดล็อกด่านได้เลย <laughs> คงจะต้องใช้เวลาอีก แต่ว่าผมได้ตีไอ้เจ้าหมอนี่ไปเยอะมากเลยครับผม ไอ้ Armor Frost เนี่ย อีกเดี๋ยวก็น่าจะไปได้แล้วครับผม ไป ถ้าอย่างนั้นผมตัดไปดีกว่าว่าผมใช้เวลาเท่าไหร่ไปถึงด่านหน้าครับผมไป แหมคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็สามารถไปที่อื่นได้แล้วโดยใช้เวลาทั้งหมดเอ่อประมาณ สิบเอ่อเท่าไหร่วะ มาไปแล้วแหละ ใช้ยี่สิบสอง ลบเก้าโอ้ ใช้ประมาณสิบกว่านาทีนะครับผม <laughs> ถือว่าใช้เยอะมากเดี๋ยวเราไปฟาร์มต่อกันเลยครับตอนนี้ถ้าเราไปช่วยเขาตีน่าจะไวขึ้นนะครับผมไป ดูซิว่าเราจะไปกันได้แค่ไหนเชียวตอนนี้ผมอยู่ที่โลกที่สองแล้วนะครับผม ให้หมดเลยอีกแปดนาที นี่ตอนนี้ผมก็ได้ตังค์แล้วครับผมจะมาลองสุ่มในด่านนี้ดูว่าจะได้อะไรกันนะครับอือหือ ป้าม
ซาสึเกะ
ไอ้แซ่บแทนโอ้โหเลยครับเขาจะตีไปเนี่ยเขาน่าจะตีแล้วไปฟาร์มตัวเล็กตัวนั้นเดิม
ดูช่องกลับมาเนี่ย
อืม
ก็ได้
ยัง ตอนมาเราใช้กี่นาทีใช่ไหม
ไม่ได้แบบนี้เขียนนี่ ได้จริง
ไปสองนาทีแล้ว แล้วก็หลังจากเอ่อที่มาได้โลกนี้ประมาณสัก อืมสองนาทีให้หลังนะครับผมก็ได้ตังค์มาสุ่มแล้วรอบหนึ่ง
สอง
ป้าบโอ้ยได้แลได้แลอยากได้ตัวนี้อยากได้ตัวนี้
อุ้ยของดีตัวดี
นะครับผมจะได้หรือเปล่า
เอายาก
ขอเหอะแลโอ้โห ไอ้นาโตะก็พอได้
เอามาแทนยำฉาเลย
ดูสิ ยี่สิบหกยี่สิบสี่ แล้วมาแทนตัวนี้ครับผม ฉบับ นี่ นี่เราได้กองทัพที่สุดแข็งแกร่งของเรามาแล้ว
เอาแล้วล็อกนี้หายไปไหนอ่ะ
เฮ้ยจะพูด อ้าว อ้าว ไม่ได้ใส่ล็อกลีเลยวะ นี่กองทัพสุดแข็งแกร่งมาแล้ว เลยมาตีตัว ตัวนี้แล้วกันครับผมโอตะนินจาเป็นเลย ทางทำมูค่าตอนนี้เวลาเหลืออยู่หกนาทีนะครับผม ไม่รู้ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ บางช่องไงทำไปยี่สิบสี่ชั่วโมงทำหาพ่อมึงอ่ะตั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงเออ
ทั้งวัน
กูไม่ได้ว่าขนาดนั้นผมอยากทำนะยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ไม่ได้ว่าขนาดนั้น เล่นพ่อเล่นแม่มึงตั้งนานยี่สิบสี่ชั่วโมง
แม่ไม่ให้
ไปคุณผู้ชม แล้วเราจะมาดูกันนะครับว่าหกนาทีที่เหลือเราจะทำอะไรได้บ้าง
เอาคนละ
นี่อาจจะ บอกว่า
<laughs>
และตอนนี้นะครับ เหลือเวลาอีกสี่นาที สี่นาทีสามสิบกว่าวินะครับผม ตอนนี้ผมก็มีตังค์มากพอที่จะไปสุ่มครั้งต่อไปได้แล้ว น่าจะสุ่มได้สัก เอ่อ ห้าหกครั้งนี่แหละ ไป ชึบ หนึ่งตัวครับผม ตัวแรกจะเป็นอะไรเอ่ย อื้อหือ นารูโตะ ไม่เป็นไรครับ อย่าท้อครับ ไปกันต่อ พวกเราอย่าท้อ โอ้โห มาสองตัวเลยเหรอ ไปครับ ตัวที่สาม ดูที่จะได้เป็นตัวดีไหม โอ้ ได้ล็อกลีเอ้ย ดีอยู่ ใช้ได้ ใช้ได้ ขอแบบตัวต่อไปเป็น epic ได้ไหม epic epic โอ้ เป็นกาละไม่ออกเลยเว้ยเฮ้ย ครับ เหลืออีกสองตัวสุดท้ายครับผม ป้าบ นารูโตะมาอีกแล้วครับ เหลืออีกสองตัวสุดท้ายครับผม ได้ไปได้ โอ้โห อีบักฮานารูโตะนี่มันมาบ่อยเหลือเกิน ตัวสุดท้ายครับ ปาก โอ้ย มันไม่มีระบบที่แบบรวมตัวได้ป่าวะ เออ เดี๋ยวมาดูดิครับว่าเราได้อะไรแบบบ้าง ได้เป็น อี เค ได้เป็นล็อกลีมา แล้วก็ ไอตัวนี้ครับกระจอกออกไปเลย ใส่เป็นตัวนี้แทน อ่า ตัวไหนอีกไหมอ่ะ นี่ก็กระจอกครับ เอาออก ใส่ดิ นี่ครับ เราได้กองทัพสุดแข็งแกร่งมาเสริมอีกสองตัวนะครับผม ตอนนี้เวลาสามนาทีครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรนอกจากฟาร์มยาวเลย ป๊าบ เดี๋ยวผมจะมาสรุปผลให้ทีหลังนะครับว่า ยี่สิบสี่ นาทีที่ผ่านมาเมื่อกี้เราได้อะไรบ้างครับผม เดี๋ยวตอนนี้เราก็ดูภาพ เอ่อ เคลื่อนไหวแบบเร็วๆไปก่อนแล้วกัน มา ตอนนี้นะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมเหลือเวลาอยู่ สองนาทีสามสิบวิครับ ก่อนที่เวลาของผมจะหมดลงและจะตายลง เอ้ยไม่ใช่ ตอนนี้ผมก็ได้มาตีตัวโอโรจินะครับผม เพราะว่ามันได้ตังค์เยอะดี ตอนนี้เราไปหาทำอะไรดีครับ อยากอยากตีมาดาระว่ะ แต่ว่าไม่น่าได้ โอ้โอ้อ๋อ เราก็นั่งดูตัวเรากระทืบครับ โอจิ <laughs> ตัวตัวเรากระทืบโอโรจิ ทำไมเกมนี้มันไม่มีระบบแบบตีกลับปะ เออ มันไม่มันอะ มันก็มันเนอะ แต่ว่า จะให้มีระบบตีกลับมันน่าจะมันกว่านี้ ไป นะครับ ผมมีตังค์แปดร้อย จะทันไหมวะเนี่ยเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีสุดท้ายครับคุณผู้ชม จะทันหรือเปล่า ไปเร็วตอนนี้ผมต้องรีบใช้พลังจอมมารให้สุดนะครับผม พลัง อาจจะงงครับพลังจอมมารคืออะไรเนี่ยก็คือไอ เออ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  ไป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 ก็คือไอ้ม่วงม่วงฟ้าฟ้าเลยครับ เร็วเร็วเร็วเหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายจะทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย ขอให้ทันด้วยเถอะ ขอให้ทันขอให้ทันขอให้ทัน เฮ้ยอาจจะทันก็ได้เลยสี่สิบวิ สี่สิบวิเร็วเร็วเร็วใช้ตีดีอย่ายืนนิ่งดิ โอ้ไม่น่าจะทันหรอกครับคุณผู้ชม ไม่จะหมดแล้วสามสิบวิเฮ้ย จะหมดแล้ว เออ ชิบหายชิบหายแล้วครับคุณผู้ชม สามสิบวิเร็วเร็วเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเร็ว ชิบหายแล้วครับคุณผู้ชมเหลือสิบ เก้าแปดเฮ้ยทันเหรอหก เฮ้ยทันคุณผู้ชมว้าว โอเคครับชีวิตผมเป็นสุดแล้วครับผมจังหวะนี้หมดเลย นี่เรียบร้อยเสียงนาฬิกาดัง เรียบร้อยครับคุณผู้ชม หมดไปแล้วสำหรับยี่สิบสี่นาทีของเกมนี้ครับ ก็ผมก็พาตัวเองแบบไม่ได้เติมนะยี่สิบสี่นาทีแบบไม่ได้เติมก็ได้เป็นตัวนี้ครับนี่ล็อกลีสองตัวนะแล้วก็เป็น ซาสึเกะนะใครที่เติมก็อาจจะได้ดีกว่านี้นะครับผมแต่ว่าผมไม่มีตังค์ไงผมโคตรกระจอกเลย แบบบ้านจน สำหรับวันนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาสุ่มท้ายคลิปแล้วกันว่าจะได้ตัวอะไร แล้วถ้าใครชอบเอ่อคลิปเอ่อแนวล้อเลียนอย่างเงี้ยครับนอนเรียนยี่สิบสี่ชั่วโมงไปยี่สิบสี่นาทีครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพราะช่วงนี้ YouTube มันโง่นะครับ ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ ไปดูสุ่มท้ายคลิปกันเลยครับผมไป